สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ NAC TV นะครับไปอยู่กับเกม Minecraft แบบในคอมโทรศัพท์เล่นต่อนี่ไหนวะกูเกิดไหนวะเนี่ย
เฮ้ยบิ๊กบอสอยู่ไหนวะ
เจอ redstone อีกแล้วบิ๊กบอส เหมือนหมา
อะไรดิ
นารูโตะจาก็เป็นนารูโตะ ข้าต้องเปลี่ยนชื่อดีกว่าลืมไป
เขาต้องเงียบๆใช่ไหม
ไม่ต้องเงียบเอาเฮียผิด ผมต้องเปลี่ยนชื่อครับ
โอ้ยเฮีย โอ้โห
อยากออกกล้อง
โอ้โห
โอ้โห ไม่เจอเพชรไม่เจอเพชรครับ
เดี๋ยวให้ดูแล้ว
ล็อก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 
เอาอีกแต่ไม่อินดี้สินะ
ไม่มีใครลงเหมืองกูเลยกูเหงานะเนี่ย
ไปไอ้สัตว์ไป
โอ้ยโอ้ย
ไป
นี่ไอเวนนี่
อ้าวได้
เหมืองแล้วได้
ได้กูมีดาบ
ลงเหมือง
ไอ้เหี้ยหนี
โอ้
ไปด้วยชิน
เฮ้ย อะไรวะ
สัตว์
อ๋อ
อย่า
เอ๊ะสวัสดีเอ๊ะ
ใครวะ
คนดัง
นารูโตะ
คนดังเข้าคลิป
เฮ้ยคนดังเข้าคลิป เข้าคลิป
เฮ้ยคนดังเข้า channel ดิเนี่ย
นี่คุณจะไปไหนอะ
ต้องก้มหน้า
คนดังไปไหนแล้ว
นารูโตะอ้า
ไม่ ไม่ไม่ไม่
อุ้ยตาขาวตาขาว
เป็นยังไงวะ
เดี๋ยวลองถอด เย้คุณดังเข้า channel ช่วยกันขุดหาเร็ว
จ้า
โอ้ยอย่านะกูเจ็บนะไอ้สัส
ข้าจะแฝงตัวข้าเป็นนินจาโอ้ยออกไม่ได้
ใครไม่ทุบท็อตกูไปวะ
ออกไม่ได้ ไม่ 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 อย่าต้องสร้างกับดักออกมาเอาเองนี่ตลก ไม่
คนดัง
ต้องกูนะ
เอ้านี่กูเดินตามหลัง
ไม่
แม่งล้อมรอบเล่ย
ไม ไม่
อย่า
ไม่
ไม่ดีครับ
ไม่
คนดัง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 
แป๊บนึงดิแป๊บนึง
ช่วยกูขุดเหมืองเลย
เออช่วยอยู่ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ดี มาก
ครับครับครับ
เฮ้ยพักกันแค่นี้ก่อนไม่ใช่ หมายถึงนะ
ไปแล้ว
ตีกูด้วย
อย่ามายุ่งกับกู
ไอ้ควาย
ช่วยขุดหน่อยนารูโตะ
ได้แป๊บนึงเดี๋ยวมาเดี๋ยวขอไปเอาเหล็กก่อน
งั้นมาช่วยกูเลยจากโก
เฮ้ยอย่าบอกชื่อดิ
บอกว่าเลย
เดี๋ยวมาบอกชื่อ
ก็มึงพิมพ์ว่าจากโก้อะไร
เออไอสัตว์โง่ชิบหายเลย กูจะไล่หมาแป๊บ
เอ้ยเราว่าเราไปนอนกันดีกว่าไหม
แต่เอ้ยไม่เจออะไรนอกจาก bedrock
จะไปไหนฮะจะนอนแล้วนอนนอนนอนดีกว่านอนดีกว่า เราชินไปนอน
ขุด bedrock ได้ไหมวะ
ไม่ได้เว้ย ได้ก็ดีดิ
เอ้าโดนกันเอ้ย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 โดนกัน เอ้ยไอ้นารูโตะเหี้ย
เชี่ยยังไม่ได้ทำอะไรเลย เฮียเลวชิบหายเลย
นารูโตะเหี้ย
จากโก้มึงขึ้นไปเลย
แม่งขุด
สัตว์เดี๋ยวกูตีหัวมึงเลยอ่ะโอ๊ย
เฮ้ย
ไม่เอาไป เอ้ยมึงลองมองหน้าเขาดิ ขึ้นเย่ รู้สึกว่ามือกูแดงๆอะ
หมด
ไม่โดน
ไม่โดนเฮียแม่งหลุดไว้อีกแล้วโอ๊ย ดี กูว่าแม่งต้องมีสะพายกูแน่
ค่ะคือวิชานินจา ค่ะมีวิชานินจา ค่ะตอนตัวได้ จัด
ตามชื่อมันไป
ไม่เอา
ไอ้เหี้ยกูตอนเช้าแล้ว
ไม่
คนดังอยู่ไหนคนดัง
หายแล้ว
อุ้ยอุ้ยคนดังดับอ้าวคนดัง
คน
คนดังแม่งไปไหนวะ
ดังไอ้สัตว์ ตาม คนดังจะหายตัวได้เดี๋ยวแป๊บนึง
นารูโตะมึงจะไปไหน
ช่วยกูด้วย
กูไม่อยากดำน้ำปลูกปะการังนะเนี่ย
ช่วยกูด้วย ช่วยผมด้วย ไม่
สวัสดีนารูโตะ
ไม่โอ้ยโอ้ยคนดัง หนี
เฮ้ยพี่บอสหันหลังให้ข้าก่อนดิ
เอา
เดี๋ยวจะดูอะไรก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรไม่ใช่หันหลังแบบนั้น
บิ๊กโบ๊ทไง
หนีแป๊บ
ได้ redstone มาตั้งเยอะ
เฮ้ยพี่บอสหันหลังให้กูก่อน
จากโก้จากโก้ไอจากโก้ไอจากโก้มึงชื่อจากโก้ไอเนี่ยชื่อจากโก้ครับ
หันหลังให้กูก่อน
ไม่เว้ย
ข้างหลังมึงมีสักเป็นรูปหนวดขาวด้วย
ไหน
ไปดูดิ
ไหนวะ
ขอดูหลังมึงดิ ไหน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 
ถอดชุดดิ
เนี่ย
ถอดชุดดิ
อ้าวไอ้เหี้ยแล้ว
หนวดขาว
กูไม่ใส่ชุดก่อนเหรอว่าแต่
เออยังไม่ได้ใส่อ่ะ
จากโก้กูบอกว่าอะไรรู้ไหมกูบอกว่าอะไรรู้ไหมจากโก้
มันใส่แล้วอะ
อย่าพูดชื่อกูไง
ชื่ออะไร
อะไรทำไมเป็นเนียน
สัตว์เนียนนะเนี่ยเนียน นี่ก็กาโวอัดหน้าเลย
ในป่านั้นมันคงไม่มี เดี๋ยวเราทำซุปเผ็ดกันนะเราจะได้เนียนเหมือนเนียน
มึงไม่ต้องกินก็ได้นะรู้สึกอะ
ไอ้มึงครับไฟแช็ก
หนานี่ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ
ไหนวะ แค่ค้าไม่หน่อย
ชินจ๋าช่วยข้าด้วยข้าอยู่ไหนเนี่ย
ไม่มีกวดอ่ะ เดี๋ยวไปขุดมาให้แป๊บ
ชินช่วยข้าด้วยข้าอยู่ในมงมนคือกูอยู่ไหนวะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเรียกชินได้ไงต้องเรียกว่าชินซาซาหากะ
เออชินซาซาอยู่ไหนเร็วๆมาช่วยกูก่อน
อีนารูโตะขึ้นมา
มาช่วยกูก่อน
ทำไมกูได้แต่กวดวะ
กูอยู่ไหนวะ
ไอ้นารูโตะ
กูอยู่ไหนมึงก็ช่วยกูก่อนดิ
อยู่ไหนอะ
ไอ้นารูโตะมึงอยู่ไหนเนี่ย
อยู่บ้าน
บ้านพ่อมึง
เฮ้ยเขาไม่อยากได้กวด
เอาไปหาพี่บ้านหน่อยบ้านกูอยู่ไหนแล้วกูจะขุดทางไหนดีวะเนี่ย
ทางไหนก็ได้ที่มึงทำให้ขึ้นมาได้อะ
เอา
ใครปิดใครเปิดประตู
โอ้ยเปิดมาช่วยค้นหากูหน่อยกูจะได้ถ่ายไหมเนี่ย
เขาไม่ได้ว่ะจากโก้ ไม่มีว่ะ ใครวะชื่ออยู่ใต้ดิน
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋ออยู่นี่อ๋อกูก็ งงจากก็กูงงกูหันหน้าเลยนี่
โอ้โหไม่อยากกับคอขึ้นแม่เลย
งงมาตั้งนานเลยสัส
อยู่ทางนี้ทางออกอะ
ไหนวะ
โอ้โหดูมัน
เดี๋ยวมาขังแม่งอีก ได้ไอเวนี่ขัง
ข้าจะหนีแล้วข้าจะหนีออกจากบ้านนี้ ทางออกยังไงวะเนี่ยอ๋อเจอละ ขังจากโก้แม่งเลยไปละ เอาไอ้ชายไอ้ชิน ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ไอ้ชินมันขังกู
แล้วเฮ้ยออกมาไม่ได้ไม่
ไอ้ชินมันขังกู
กูไม่ให้มึงออกหรอก
ไอ้จับบังดิบังบังออกไป ออกไปออกไปออกไป
ไอ้ยา
เฮ้ยนอนได้ยังเนี่ยกูอยากนอนกับเพื่อน
เอาแล้วใครขังวะ
กูอยากนอนกับเพื่อนๆแล้วเนี่ย
นอนละ
อ่ะจะทำอะไรกันอะ ใครวะเนี่ย
โอ๊ะติด
แจ็ค
เฮ้ยอย่านี่โดนตัวกู
ช่วยกูด้วย
โหแม่งกระเด็นไปนู่นเลย
เฮ้ยอย่าพอแล้วเดี๋ยวมันจะ
ใครวะ
อ๋อ
ตายกันหมด
เฮ้ยไปลงเหมืองกันหน่อยดิ
ไม่เอา
สัตว์
เราออกมาโลกภายนอกบ้างดิ
กูไป เผชิญโลกกว้างดีกว่า
กูว่านั้นแหละ
ย่า ขอดู skin ข้าก่อนข้าลืมดู
ดูคนดังดิเฮ้ย skin แดง เขาว่าใส่ชุดดีกว่าวะ
ไม่เอาข้าจะเป็นนารูโตะไม่เป็นไรใส่กางเกงให้ก็ได้
นี่มันนารูโตะ
เดี๋ยวข้าใส่กางเกงให้ไม่เป็นไร
นารูโตะใส่กางเกงในตัวเดียว
ไปละ บอมแบมบอมแบมบอมแบม
อ๋อเราไม่ใส่เสื้อ
เฮ้ยนารูโตะมานี่ก่อนดิ
นารูโตะจะไปตัดต้นไม้
จะออกไปแตะต้นไม้ แล้วทำไมนารูโตะใส่กางเกงด้วย
โอ๊ยแป๊บนึงปวดขี้จินดูกูโอ๊ยแป๊บนึงนะปวดขี้ปวดขี้ถอดกางเกงแป๊บโอ้ ย ถอยไปข้าจะขี้ ข้าจะขี้แล้วโอ๊ยแป๊บนึง
เองลง skin แบบเขาดีมันจะได้ดูเหมือนกันหมดเลย
แป๊บนึง แป๊บไป
เออลง skin เหมือนกันด้วย
ก็ได้
มึงมีเหล็กแล้ว
ลาก่อยเอื้อ
เองลง skin เหมือนเขาซากาโกะ
วันนี้ก็ขอลาไปก่อนบ๊ายบายละ